วันนี้นะคะเด็กๆในหน่วยบ้านแสนสุข เราจะมาเรียนหัวข้อทั้งหมดมี 4 หัวข้อนะคะ นั่นก็คือ 1. ความสำคัญและส่วนประกอบของบ้านค่ะ 2. ประเภทของบ้านและวัสดุที่ใช้สร้างบ้านนะคะ 3. ห้องต่างๆภายในบ้านค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะเด็กๆ คืออุปกรณ์และวิธีการทำความสะอาดบ้านนั่นเองค่ะ เริ่มกันที่หัวข้อแรกเลยนะคะ ก็คือความสำคัญและก็ส่วนประกอบของบ้านนะคะเด็กๆ ส่วนประกอบของบ้านนะคะก็จะมีอะไรบ้างคะนี่ค่ะ หน้าต่าง ประตู หลังคา เสา แล้วก็นี้นะคะบันไดนะคะ ซึ่งความสำคัญของบ้านนะคะ เป็นสิ่งที่ทำให้เรานะคะ ได้กินได้นอน ได้ขับถ่ายชำระร่างกาย เล่นหรือฝึกทักษะ อยู่ในบ้านนะคะ แล้วก็เป็นที่อยู่ที่ทำให้เราปลอดภัย แล้วก็ช่วยป้องกันแสงแดด ฝน อากาศ หรือว่าสัตว์ร้าย หรืออาจจะเป็นบุคคลที่แปลกหน้า เราไม่ต้องการให้มาเกี่ยวข้อง แล้ว บ้านได้อย่างปลอดภัยค่ะเด็กๆ ประเภทของบ้านนะคะ ก็มีตั้งหลายอย่างเลยนะคะ เด็กๆดูเห็นไหมบนหน้าจอ มีทั้งบ้านเดี่ยว บ้านทาวน์โฮม2ชั้น บ้านแฝดก็มีนะคะ หรือก็บ้านแฝดชั้นเดียวก็ได้ เด็กๆดูนะคะว่าบ้านของเด็กๆเนี่ย เป็นชั้นอะไร เป็นแบบไหนนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูภายในห้องกันนะคะ เด็กๆค่ะว่าข้างในเนี่ย มีอะไรบ้าง มีห้องอะไรบ้างนะคะ ห้องนอน ห้องนอนก็จะมีอะไรบ้างคะ มีหมอน มีผ้าห่ม มีเตียงนะคะ ที่เราเอาไว้นอนกัน หรือถ้าใครไม่มีเตียงใหญ่ๆแบบนี้อาจจะใช้เป็นอะไรคะ ที่นอนปิกนิก หรืออะไรก็ได้นะคะ ที่ ทำให้เราได้นอนได้ ต่อไป ห้องครัวค่ะ ห้องครัวเราไว้ทำอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เอาไว้ทำกับข้าวนะคะ ทำประกอบอาหารนั่นเอง แล้วก็นั่งทานกันอยู่ที่โต๊ะ เหมือนที่ในรูปภาพนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูห้อง ต่อไป ห้องน้ำนี่เห็นไหม ก็จะมีชักโครก มีที่ล้างมือ แล้วก็มีฝักบัวไว้ให้เราอาบน้ำกันนั่นเองค่ะ ต่อไป ห้องนั่งเล่น ก็จะไว้สำหรับพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ดูทีวีนะคะ หรือว่าเด็กๆอาจจะมาอ่านหนังสือ หัวข้อสุดท้ายนะคะ อุปกรณ์สำหรับทำความสะอาดบ้านค่ะ มีอะไรบ้างนี่ หมายเลขหนึ่งเลยก็คือไม้กวาดเอาไว้ปัดกวาดฝุ่นนะคะ 2 กวาดเสร็จแล้วเราก็ต้องมาทำอะไรคะ ถูบ้านถูพื้นแบบนี้นะคะ 3 นี่ถ้ามีไม้กวาดแล้วก็ต้องมีที่ตักขยะนะคะ ที่ตักผงนั่นเอง เอาไว้โกยขยะนะคะ ที่เรากวาดเสร็จแล้วเอาไปทิ้งถังขยะ ต่อไปอันนี้นะคะ เด็กๆเคยเห็นไหมคะ รูปที่ 4 ไว้สำหรับปัดฝุ่นค่ะเด็กๆ เขาเรียกว่าไม้ขนไก่นั่นเองนะคะ แล้วก็อันที่ 5 นี้อาจจะรูปไม่ชัดเนาะ มันเอาไว้ทำความสะอาดห้องน้ำนั่นเองค่ะสำหรับหัวข้อเราทั้งหมดเราก็เรียนกันเสร็จแล้วทั้งหมด 4 หัวข้อ ต่อไปครูมีกิจกรรมมาให้เด็กๆได้ทำนะคะ เอาไว้ให้ผู้ปกครองนะคะ สอนเด็กๆทำนั่นก็คือ การพับบ้านกระดาษค่ะ วิธีทำจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะเด็กๆ